เกม The Division ครับ ได้ถูกเซตขึ้นมานะครับในเมืองนิวยอร์กนั่นเอง โดยที่เมืองนิวยอร์กเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไวรัสรั่วไหลขึ้นมานะครับ เราก็ต้องไปตามหาวิธีการรักษาไวรัสเหล่านั้นนะครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดในเมืองให้ได้ครับ ไปเลยกันเลย
Here are a few tips to help you survive and enjoy this experience.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Division นะครับ The Division Tom Clancy เป็นเกมที่ผมรอมานานมากแล้วนะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ เมื่อกี้เราก็คงจะเห็น Introduction เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวิธีการเล่นเกมแล้วก็เป็นการสอนเอง ตอนนี้เราจะมาสร้างตัวละครของเรากัน พ่อ มันเจ๋งจริงๆ อ๋อเขาให้สุ่มอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายดีนะ อ๋อเขาให้แรนดอมได้เลย งั้นผมจะเลือกคนที่มันหน้าตา Asian Asian หน่อยแล้วกัน ไม่ใช่มีหนวดด้วย <laughs> เอาอะไรดีนะ เอ่อเข้มไปหน่อยมั้งเนี่ย เอาหน้าอีกสักนิดนึง เลือกที่ถูกใจหน่อย ขอทรงผมธรรมดาแล้วไม่มีหนวดได้ไหม หรือว่าเอ๊ะเป็นไอ้โล้นวันพันแมนดีกว่าเดี๋ยวนะ <laughs> เหมือนผมตอนไม่มีหนวดไม่ไม่มีหนวดเลย <laughs> ตลกอ่ะเดี๋ยวนะ แล้วผมอยากเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวนึง อ่ะนี่แหละไปเลย Agent ไอเพนกวินพร้อมแล้ว ทนไว้ก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเหมือนเราจะได้รับบาดเจ็บนะครับ กลับมาฉันต้องการนาย โอ้ โห โดนยิงแน่ๆเลย
You're gonna be okay. Hell, at this point, you're more okay than me.
เธอจะโอเค
Shit.
จุดเนี้ยนายเยี่ยมกว่าฉันแน่นอนอ่ะ Commander ของเราโดนระเบิดจัดการไปเรียบร้อยแล้ว
Landing in one minute. Should be able to see it coming up on my right.
อีกหนึ่งนาทีจะเห็นมันได้ด้านขวา โอ้โห Tom Clancy The Division Beta
Or M I A.
ระวัง กลุ่มแรกไว้ด้วย
So this is up to us. That's why we need to get it together right now.
พวกมันพวกเราตายกันหมดแล้ว เราต้องใช้กำลังของพวกเราจัดการมันให้
J T F six eight to tower, visual Hudson.
ได้
Yeah, two division agents on board. That explosion was their ride in.
เขาเรียกเราว่า Agent Division นะ ครับ Division Agent นั่นเอง
Okay, clear to land. J T F six eight.
Usually you need some time to know if you can count on someone. Well, we're out of time. My bet's on you.
เวลาเราเหลือน้อยแล้ว
It has to be. I hope to God I'm right.
เราต้องรีบ ขอให้พระเจ้าคิดถูกด้วยเถอะ โอ้บรรยากาศงดงามมากจริงๆโอ้ไหวไหมเนี่ย
Welcome to Hudson Piers. I'm not sure what you're looking to get out of this.
ยินดีต้อนรับ ฮัดสันเพอร์
Everything behind this gate is a goddamn war zone.
So who's in command here?
หลังประตูนี้ ทุก ที่คือเขตสงครามทั้งหมด
Captain Benitez was in charge. He was leading ops in the post office, but we lost contact when he left base this morning. If he's still radio silent by tomorrow, there's talk of pulling out.
No one's pulling out. We're taking this city back.
เราจะเอาเมือง ของเรากลับคืน
Get whatever gear you need.
มาให้ได้
I'll catch up with you.
Good luck out there.
แต่ฉันจะ ตามไป
Y'all need it.
ไว้โชคดี โอ้โห นี่ฮะ นิวยอร์กครับ ป่ะ
The quartermaster's your man. You'll find him just inside the gate.
Can I get a stretch at the end of the dock?
โห มีศพวิ่งผ่านไปฮะ เอาไม่ใช่
This is bullshit.
You need to step through here, pal.
อืม
You know, I get why we gotta wear this shit, but honestly, it's like being wrapped up in paper mesh.
มันอะไรกันเนี่ย มันที่ไหนกันเนี่ย ตามทางไกด์เข้าไปครับ โอ้ นี่คือคนที่เล่นอยู่ปะเนี่ย โอ้ มาไปผมไปทำภารกิจก่อน โอ้โห นี่คนตายเต็มเลยอะ เหตุการณ์นี้ถูกเซตขึ้นมาในช่วงที่มีการทดสอบไวรัสนะครับ นี่ครับตัวละครถือปืนขึ้นมาแล้วนะฮะ สามารถกดเล็งได้ ก็มีปืนหลัก อ๋อ ดูเมืองนิวยอร์กนี่สิครับ นะฮะ เรามาถึงเขตเมืองใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบ interface กันหน่อยนะครับ นี่ครับ อ๋อ ไม่มีข้อมูลอะไรเลย โอเค ability ครับ หรือว่า skill นั่นเอง กด space bar เพื่อใส่ skill โอเค อันนี้อะไรเอ่ย ระเบิด อันนี้ระเบิดฮะ อันนี้ตรวจหาศัตรู ส่วนอันนี้น่าจะกางโล่ งั้นผมเอาเป็นตรวจสอบหาศัตรูแล้วกัน โอเค ใส่ skill เรียบร้อย อืม งามมาก ไป
Rainy day, huh?
โหบรรยากาศในเมืองนี่คือเกิดจลาจลอะไรทุกอย่างเละไปหมดแล้วนะฮะ
Maybe I got some, maybe I don't.
Don't be an asshole. I saw
นี่คือระบบ cover ที่เขาบอกเรานะครับ อ๋อ กดค้างแล้วมันจะพุ่งไปที่ cover โอ้ สุดยอด อืม โอเคครับ เรามาถึงตัวพลาซ่ากันแล้วนะฮะ ตามทางไปเรื่อยๆก่อน ก้มลงทำตัวเงียบๆไว้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะครับ โอ้โห ผมว่าผู้ก่อการร้ายแน่นอน
A gang's just been by here.
That's what I'm talking about.
Come on, what you got in here?
ต้องเปิดเอาเปิดฉากยิงแล้ว อืมมาขโมยของคนอย่างนี้ มันไม่ได้นะ โอ้ย อยู่ในควันมองไม่เห็น พอเมืองมันถูกทำลายผู้ก่อการร้ายก็เต็มไปหมดเลยครับ โอ้ บรรยากาศในเมืองนี้ทำมาได้สุดยอดจริงนะครับ
No tengo nada que te interese.
โอ้ย มีการยิงกันครับ
Alert. Intercepting J T F radio traffic.
ต้องการความช่วยเหลือจากเราครับ
Tracking signal. Analysis complete. Uploading coordinates. Warning. Hostile forces approaching.
เขาบอกว่ามีศัตรูเข้ามานะครับ โอ้ยมาแล้วสองตัว ฝั่งขวา เจ็บไปหนึ่ง สแกน อืม โอ้สุดยอดอุปกรณ์นี้ โอเค
Target is secure. No more hostiles detected.
ศัตรูหมดแล้วครับ
Without you,
อันนี้อะไรเอ่ย เป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ ก็เก็บก่อน เขาบอกว่ากด อี เอส ซี เพื่อเปิดกล่องเก็บของขึ้นมานะครับ นี่ ไหนดูไหนเอ่ย ในนี้ครับ เมื่อกี้เราได้ของมาอันนึงฮะ ไหนอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ Overview นะฮะ หนึ่งอัน เป็น Armor ครับ เป็นเกราะ ป้องกันดีกว่าเดิม อ่า โอเค เราก็ใส่เข้าไป ใส่ไงวะ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ โอเค ถ้าคุณบาดเจ็บสามารถกด V เพื่อใช้ Med Kit นะครับ หรือว่ากล่องพยาบาลได้นั่นเอง
Dispatch, this is Division Agent Faye Lau, empowered and authorized by Executive Order and D H S Directive fifty-one.
Whoever you are, we're under an all-out assault. I'm not sure how much help you... Uh, oh, screw it. We'll take
เราโดน ล้อมฮะ เราต้องไปช่วยแล้วครับ
We've got your back. Just try not to shoot at anyone who's trying to help you. Over.
เราระวังหลังให้คุณแล้ว
Alert.
อย่ายิงใครก็ตามที่ช่วยคุณยิงแล้วกัน โอเค เข้าใจแล้วครับ
Unit forty-three, be advised, you have incoming division agents as backup to your location.
ยังไม่เห็นเราครับยังไม่เห็นเรา เมื่อกี้เขาพูดถึง backup นะครับ หรือว่ากำลังเสริมนั่นเองก็หมายถึงเรานี่แหละฮะ
Monster, we need support on the stairs. Martinez, move up on the flank. Go, go, go!
มาแล้ว แกนหาหน่อยซิอยู่ไหน ขึ้นมานี่ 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 โอเคครับ ตอนนี้เราช่วยทหารอยู่นะฮะ โอเค เสียงในเกมพอมากครับ ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริง จะบอกว่าศัตรูนี่ก็ยิงแม่นนะครับ ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ โอ้ ไม่ดีละ ไม่ดีละ ผมต้องหาที่กำบังใหม่ ตัวนี้มันจะเป็นบอสครับ เกาะหนามาก โอ้ เกือบไป โห หน้าแดงเลย
Engage from distance if you can.
ครับ ตอนนี้ผมใช้เม็ดคิดแล้วฮะ ต้องหาที่กำบังใหม่ก่อน จะมาอยู่ด้วยกันทำไมล่ะลูก อืมไอ้พวกนักเลงนี่เดี๋ยวก่อน ลุกขึ้นมา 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 โอ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้เกือบตาย อ๋อโดนยิงทะลุข้างล่างมาครับ
Situation outside is now under control. My official report, the division saved our sorry asses.
Thanks for the report, Bravo Squad. Uh, stay alert out there and keep it frosty. I'm glad you made it.
Now let's rebuild our base. Go on in and have a look around. I finally got some transportation, so I'm inbound. Let's do this.
เขากำลังนั่งเครื่องมานะครับ เพื่อเรา เพราะเราเข้ามาที่ฐานของเราฮะ อ๋อ นี่เรายึดฐานเราคืนแล้วนะครับ
Air ventilation and purification systems online. Contamination levels lowered.
โอ้ เราค้นพบหลายอย่างมากครับตอนนี้
Agent, we need our base up and running, and we need to show the people of New York they're getting their city back.
Agent ฐาน เราของเรา กำลังกลับมา ฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง
Our base of operations has potential, but right now it's a piece of shit and we've got no one to staff it. To get this place where it needs to be, we need people who know what they're doing.
ถึงมันจะ เป็นฐานที่ดีแต่ ตอนนี้มันไม่มี เหี้ยอะไรสักอย่างเลย เราต้องการหลายๆคนเพื่อมาทำให้ที่นี่กลับมาดีเหมือนเดิม
Like doctors. There's a virologist running a field hospital over at Madison Square Garden, but the whole area's gone to shit.
เรามีโซน ที่เป็นโรงพยาบาล
With her, we can get our medical facilities online.
รักษาผู้บาดเจ็บได้
Without her,
เราต้องไปหาคุณหมอกลับ มา เพื่อทำให้มันออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง
The J T F commander Benitez is out in the field and he's gone offline. Bring him back. We need him to set up a functional security wing, and it'll do a hell of a lot for morale.
นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นเกี่ยวกับพวก security นะครับ
We've also got to restore basic services. We need power and the intel the grid can give us. They had a guy working on that, but it sounds like he ran into trouble patching us in. Without him, it's lights out.
เป้าหมายของเราก็คือไปตามหาคนมาเพื่อทำให้ฐานเรา กลับมาใช้ได้อีกครั้ง
Isaac can map itself to each of the wings in the base and sync their progress so we can have a bigger picture of what's happening here.
หนึ่งนะครับ
And the more stable this base is, the better shape the city will be in. The security wing needs some love.
อืม
And Captain Benitez. The J T F love the guy. He can mobilize them and help us get the intel and firepower we need to get all these hostiles off the streets.
เขาบอกว่าเราสามารถทำให้ฐานนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราสามารถทำให้พวกเวรที่มันยิงเราเมื่อกี้นะครับ จัดการออกไปได้หมดได้นะฮะ
The medical wing is a wreck right now. Once we get that virologist over here, we can build up a staff, investigate the origin of the virus, and start getting more supplies. For civilians, but for us as well.
ที่นี่ครับเราสามารถ research เรื่องเกี่ยวกับยารักษาโรคได้นะครับ ถ้าเราได้คุณหมอนั้นกลับมาแล้วนะครับ โอเคฮะ อีกทางหนึ่งก็น่าจะเป็นทางนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบน
The tech wing has obviously seen better days, but if you can get Rhodes back here, he's apparently got a lot of tricks up his sleeve. Former P M C, I think. Knows more than you think he does. I suspect he'll be very useful.
สัญลักษณ์ของเราครับเป็นเหมือนนกฟีนิกซ์นะครับ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรากำลังพยายามเอากลับกลับมาอยู่นะครับ ก็เหมือนเป็นปีกของนกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับ
Hey,
ฉันมีข่าวร้าย
bad news. I'm not gonna be able to get out there. Not with my goddamn leg like this.
ฉันไม่ไหว ฉันออกไปไม่ไหวแล้ว
I'll do what I can from here, but it's not the same.
แต่ฉันจะทำเท่าที่ฉันทำได้จากที่นี่
You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life,
นายไม่รู้หรอกว่าฉันอยากจะ ออกไปขนาดไหน ฉันคิดมัน มาตลอดชีวิตเลย
but it's worse than anything we could have imagined.
นี่มันบ้าที่สุดเลย
You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated?
ฉันคิด ไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้น
Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached. These are my people.
ฉันพยายามจะทำหลายๆอย่างที่นั่น
This is my city.
แต่ฉันถูกโจมตี
We're taking it back. Oh.
นี่มันเป็นคนของฉัน
Look, you need to...
Yeah, okay.
ฉันจะเอามันกลับคืนมาเมืองของฉัน
Okay. They're counting on us. Let's not let them down.
เขาบอกว่าทุกคนคาดหวังในตัวเรานะครับ
<sighs>
อย่าทำให้เขาผิดหวัง ยอดจริงๆ Mission complete ครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเช็ค mission ของเรากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย นี่ครับแผนที่ ฟิง นี่ครับ mission ใหม่ครับ ตรงข้ามเลยฮะ นี่ครับ โรง พยาบาล ฮะ
We've got a rioter takeover at Madison Square Garden. The J T F and Sarah were using the site as a field hospital, but armed hostiles swarmed in. Now they've got the med staff as hostages. We need them, especially Jessica Kandel, the virologist who is running the place. Find her, send her to the base, and clean up what's left.
เราต้องไปช่วยคนกลับมานะครับ เมื่อกี้ที่เขาพูดถึงนะฮะ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาให้อะไรมาเรา อันนี้เป็น Reflex Sight นะครับ คืออะไรเอ่ย ตอนนี้เราใส่อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมกำลังทำความเข้าใจระบบของเขาอยู่นะฮะว่าอะไรบ้างเนี่ย งงมาก อ๋อ นี่ครับ กระเป๋าใหม่ฮะ นี่ก็ใส่ลงไป อ๋อ ต้องการเลเวลห้า โอเคครับ โอเค ตอนนี้เรามีเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วฮะ เกมนี้จะวิ่งออกไปยิงตรงๆไม่ได้นะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมลองแล้วมันไม่ work นะฮะ ตายอย่างเดียวเลย โอเค เอาละครับ ผมว่า part แรกเราขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน part ที่สองครับสำหรับเกม The Division นะครับ แล้วเจอกันครับ